อยู่ที่โรงแรม Holiday Inn ตอนนี้ที่กรุงเบลเยียม หนาว6 องศาครับตอนนี้ มาตอนนี้กำลังจะไป Brussels มารับหน้าที่พิธีกรแทนก่อนนี่พิธีกร
มาแล้วนะครับ วันนี้พิธีกรหลักครับ
หัวปูดเลย
หัวปูดครับผม เข้ามุมเข้ามุม <laughs> เข้ามุม Are you ready?
Not ready.
ไม่ใช่
ไม่ใช่ No
Are you ready?
no เลยชี้ไปที่หัว
หัวตอบเลย
No.
No
หัว no.
หัว no
อ่ะประคบ
ตอนนี้ 6 องศานะครับ อากาศที่นี่ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปที่ Brussels กันนะครับผม
เขาขึ้นรถแล้ว ไปลง
ครับ หัวผมหายปูดแล้วนะ เพิ่งนั่งรถมา
อ่ะเดินเลยเดินมาเดินไปพูดไป
ตอนนี้เราถึงที่เบลเยียมเมือง Brussels แล้วนะครับเป็นเมืองหลวงครับ
รถติดไหม
เช้าเย็นกลับนะครับที่คนรวย
<laughs> รถติดนะที่เนี่ย
ติดมากครับเดี๋ยวอ้วกแล้วเมารถครับ
ตอนนี้กำลังเดินไปที่แหล่งที่เป็น center ในการท่องเที่ยวนะครับ
เราจะมาซื้อช็อกโกแลต
ตอนนี้เราสั่ง hot chocolate มานะครับน่ากินมาก
โอเค นี่เป็น hot chocolate นะ
เดี๋ยวขอคนเลยนะ
อ่ะ อย่านู่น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 เขาบอกว่าถ้าอะไร ถ้าแบบอยากจะได้ช็อกโกแลตเพิ่มเนี่ย
ต้องใส่เพิ่ม
ก็คือเขาให้มาด้วยเนี่ย เป็นเนี่ยหลายก้อนเลย
แม่มันจะมีแบบเป็นมิ้ว
มาแล้วก็ใส่ เออเนี่ย อ่ะเราชอบ milk chocolate อ่ะโบใส่หน่อย
กับเป็นดาร์ก
ไม่อร่อย
เอา milk chocolate ใส่เข้ามา
ก็บอกแล้ว
ชอบมิ้วช็อกโกแลตใส่ในไหนอะป้า
นี่ใส่ใน hot chocolate นี่ไง ใส่เข้าไปเลยเติมเข้าไป
โอ้ป้า
เออ
น้ำตาลป่ะ
ปรึ้มนี
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าขอ่ใช้หลับให้แป๊บนึง
มันก็จะละลายนะครับ มันจะละลายไปเรื่อยๆแล้วก็ ช็อกโกแลตมันก็จะ
เป็นเงียว
กลมกล่อมขึ้นนะอุ้ยอุ้ยละลายไปแล้ว
มาเป็นเงียว
มันละลายไปแล้วโบ
โอ้หายไปเร็วจังเลย
เนี่ยมันติดอยู่ปลายช้อนเห็นไหม
ละลายง่ายเหมือนใจคนเลยอะ
เฮ้ย
ใจบางๆ
คำคมละลายง่ายเหมือนช็อกโกแลตนี่ละลายง่ายเหมือน
ใจคนเลย
ไอ้ยาต้องใส่แว่นแดบหน่อยตอนตัดต่อวิดีโอตึ้งตึ้งตึ้ง ตอนนี้เรากำลังจะไป
เทเลสหรือ พระราชวังครับ
โอเค นี่ก็อยู่ระหว่างทางนะครับ
ตลอดอ่ะ ก็โบอ่ะอะไรก็ถ่าย
สามคนนี้ก็จะช้าหน่อยเพราะเขาถ่ายรูป
ถ่ายให้แต่กูเอส
ตลอดสามคนนี้ช้าหน่อย
เดี๋ยวจะโดนไกชี้หน้าแล้วบอก
โดนไก่ชี้นะแล้วบอกว่า
One morning again
last
last morning again
last warning
อาจจะเย็น
ตอนนี้เรา คอนเซปต์ ตอนนี้เรานั่งรถรางกันนะครับนั่งไว้นั่งไว้
ไปลานจอดรถนะครับ
นั่งไว้นั่งไว้
นั่งไว้ เอาเบรกแล้วหัวทิ่มนะ
นั่งรถรางไป
นั่งรถรางเรียกว่าอะไร tram
ครับอะไร
tram
ครับ เราอยู่ที่เชิญนะครับที่เป็น
ที่ไหนนะครับอีกทีหนึ่ง
เราอยู่ที่เชิญนะครับที่เป็น อะไรเอก
สัญลักษณ์
จัตุรัสของ
ของ
ที่ Brussels
โอเค ทุกคนต้องมาที่นี่ใช่ไหม
แล้วเราก็จะมาซื้อ ช็อกโกแลตนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นการตกแต่งสไตล์อิตาเลียนนะครับ
ช็อกโกแลตที่เบลเยียมอร่อย
สวยงามมาก
แล้วก็หนา อันนี้นะครับเป็นร้านที่มีชื่อเสียงที่สุดในเบลเยียม ถ้าเจ้าของร้านว่าเป็นช็อกโกแลตเลย
ร้านชื่อว่า No House
ร้านที่มันโนเฮาส์นะครับ
นี่ตรงที่เรามานะครับ ตรงจัตุรัสของเมือง Brussels นะครับ ตอนนี้มี งานรับปริญญาด้วยของมหาลัยที่นี่นะครับเขามาจัดกันที่ จัตุรัสของเมือง Brussels
ถึงอนุสาวรีย์ที่เป็นรูปเล็กขี่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดู
ไปครับ
ตรงนู้นเองครับ
ตรงไหนครับ
โอ้โหตัวเล็กมากเลยครับ พี่เดียว
อ๋อ แต่งตัวหล่อซะด้วยนะ
โอ้ในภาพในตัวใหญ่ครับ
นี่ที่คนมามุงกันนะครับ อาคอนไปอยู่กับหมาม้าไว้ลูก
ถ่าย ไม่ต้องไปสนใจ ไอ้นี่ลูกสาวคนเดียวกูแกล้งเล่นโทรศัพท์ไป
แต่เราก็คือเกิดขึ้นมาข้างหน้าอยู่นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต่อเลย นี่ตอนนี้ทุกคนมีเนื้อเป็นของตัวเองเลยใช่ไหมครับ ฟินไหม
อร่อย
ไม่มีใครคุยกันเลยครับผม
นี่มันข้างมันแบบมันเยิ้มๆหน่อย
กินกินก็อร่อย
ทุกคนกินกันนะครับผม
ดูนะครับ
โชว์หน่อยครับ เฮ้ยช้าๆ
อร่อย
เฮียโบเฮียโบ
เดี๋ยวโบโชว์หน่อย
เดี๋ยวเราย้อนนั่งรถกลับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยอรมนีไปเมืองดุสเซลดอร์ฟกันนะครับ
โอเคครับผม
เก่งเลยพี่นนท์เด็ก
ทุกคน happy
เขามีให้วาดรูประบายสี เขามีให้วาดรูประบายสีนะครับเนี่ย
สำหรับเด็กนะ ถ้าจองมาสำหรับคิดเขาก็จะเตรียมมาให้ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่
ดุสเซลดอร์ฟเยอรมนี
แต่คืนนี้เรานอนที่ Brussels ไปนอนที่ Gent อีกในคืนนึงนะครับผม
ทุกคนรวยนะครับวันนี้อยู่ที่ Brussels เดี๋ยวเราจะกลับไปกินต่อนะครับ
ลาไปด้วยสเต็ก